คุณผู้ชมที่จังหวัดตากนะคะ ตอนนี้ตำรวจต้องพยายามเร่งประชุมติดตามคดีเพื่อที่จะออกหมายจับผู้ต้องหาที่ขับรถฝ่าด่านตรวจจนทำให้มีการไล่ล่ากันยิงยางรถยนต์คาดว่าน่าจะจับกุมได้ในเร็วๆนี้ค่ะ พันตำรวจเอกนนทวรศรีอินทร์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรพะวออำเภอแม่สอดเรียกประชุมชุดสืบสวนค่ะติดตามความคืบหน้าคดีคนขับรถขนแรงงานข้ามชาติฝ่าด่านตรวจความมั่นคงบ้านห้วยยะอุหมู่ที่สี่ตำบลด่านแม่ละเมาอำเภอแม่สอดเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อสิบมิถุนายนค่ะตำรวจติดตามไล่ล่ายิงปืนใส่รถ ใส่ที่ยางของรถนะคะแม้จะยึดรถได้พร้อมกับแรงงานเก้าคนแต่คนขับหลบหนีไปได้ค่ะเหตุการณ์นี้ทางผู้กำกับบอกว่าแรงงานที่อยู่หลังกระบะถูกกระสุนบาดเจ็บเล็กน้อยสี่คนนะคะขณะนี้รักษาตัวแล้วก็ออกจากโรงพยาบาลแม่สอดได้แล้วในขณะเดียวกันได้ตรวจสอบรถขณะนี้รู้ตัวเจ้าของรถแล้วนะคะคาดว่าจะรวบรวมหลักฐานออกหมายจับคนขับได้ในเร็วๆนี้ค่ะ
ตอนนี้เราทราบแล้วเจ้าของรถเป็นใครผู้ครอบครองเป็นใคร
อืมครับ
ทราบแล้วในชุดสืบสวนอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน เพื่อที่จะ พิสูจน์ทราบว่า รถคันที่เกิดเหตุใครขับในวันนั้นที่มาก่อเหตุในพื้นที่ในทางการข่าวในสืบสวนเราเราทราบตัวแล้วว่าว่าเป็นใคร
อืม ครับ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน
อืม
เพื่อที่จะขออนุมัติหมายจับ
ครับ
ต่อไปครับ
เหตุการณ์นี้เนี่ยมันสะท้อนภาพปัญหาที่ยังมีขบวนการพยายามจะนำเข้าแรงงานเมียนมาด้านตะเข็บชายแดนที่จังหวัดตากอยู่นะคะเพื่อที่จะนำเข้าแรงงานผิดกฎหมายเข้าไปทำงานในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลหลังจากที่ผู้ประกอบการก็ยังคงขาดแคลนแรงงานอยู่ค่ะ